พูดถึงโรงเรียนคุณภาพเนี่ย เรามีคุณภาพที่กำหนดเอาไว้แค่3ประเภทด้วยกันคือ 1. โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา โรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษา โรงเรียน stand alone อันนี้เราพูดกันตรงชัดเจนตรงนี้ โดยนิยามความหมายของคำว่าโรงเรียนคุณภาพประถม ต้องการให้โรงเรียนนี้เป็นศูนย์กลางของการใช้ทรัพยากรร่วมกันของโรงเรียนขนาดเล็กในบริเวณใกล้เคียงกัน นะครับ 1โรงเรียนคุณภาพประถมสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับโรงเรียนเล็กๆอีก 4-5 โรง 6 โรง ในบริเวณใกล้เคียงกัน อันนี้คือคุณสมบัติอันที่1โรงเรียน คุณภาพระดับมัธยม เราต้องการที่จะให้ทำภารกิจ2ข้อครับ คือภารกิจข้อที่1ให้เป็นภารกิจในการที่จะรองรับ นักเรียนโรงเรียนขยายโอกาสที่มีขนาดเล็กพึ่งตนเองไม่ได้ นะครับ 2ให้เป็นโรงเรียนที่รองรับโรงเรียนแข่งขันสูง ขณะนี้เรามีโรงเรียนแข่งขันสูงในจังหวัดเนี่ยนักเรียน 3,000 4,000 แต่โรงเรียนประจำอำเภอมีนักเรียน 400 500 ถ้าหากทุกอำเภอสามารถทำโรงเรียนมีคุณภาพ ใกล้เคียงกันได้เราก็จะสกัดกั้นไม่ให้เด็กไหลเข้าสู่ในเมืองใหญ่ๆได้ อันนี้คือโรงเรียนมัธยม แล้วโรงเรียนที่3คือโรงเรียน stand alone คือโรงเรียนที่ไม่สามารถไปเรียนใช้ทรัพยากรร่วมกันกับที่อื่นได้อันนี้เราเข้าใจตรงกัน แต่วันนี้ปัญหาครับที่เราพบก็คือว่า ในทุกเขตพื้นที่เนี่ยนะครับ วันนี้เราพบว่าแผนการกำหนดจุดที่ตั้งของโรงเรียนคุณภาพเนี่ย ยังไม่เสถียร หรือยังไม่เป็นแผนที่มั่นคงปักหมุด นะครับยกตัวอย่างเช่น ผมไปจังหวัดแพร่เนี่ยเขาขอยกตัวอย่างของแพร่ แพร่มี118โรง ปักหมุดจริงๆเป็นโรงเรียนคุณภาพเพียง27โรง แต่ทำแผนไว้ดีมากผมไปดูแล้วแม้ขนาดยังไม่ทำโรงเรียนคุณภาพขนาดนี้เนี่ย เอานักเรียนมาใช้ทรัพยากรร่วมกันเนี่ย เดี๋ยวนี้ใช้เป็นโรงเรียนการสอนจริงๆแค่75โรง นะครับ จาก118โรงเนี่ยถ้าทำแบบนี้ผมคิดว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องและวิธีการที่ถูกต้อง สิ่งแรกที่อยากให้เขตดำเนินการก็คือหนึ่งท่านต้องปักหมุดให้มั่นคงว่าโรงเรียนคุณภาพถ้าหากทำนโยบายนี้สำเร็จเนี่ย โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนหลักจริงๆในเขตท่านควรจะมีจริงกี่โรง อยู่ที่ไหนบ้าง แล้วโรงเรียนเหล่านั้นเนี่ยนะครับ จะสามารถรองรับโรงเรียนเครือข่ายได้อีกกี่โรง โรงไหนบ้าง อันนี้คืออันที่หนึ่งที่ท่านต้องชัดนะครับ อันที่สองครับเมื่อท่านปักหมุดได้ครบแล้วเนี่ย ท่านก็จะได้โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนคุณภาพและโรงเรียน stand alone แผนที่ท่านต้องทำต่อไปก็คืออันที่หนึ่งเลยก็คือ ท่านจะทำโรงเรียน stand alone กับโรงเรียนคุณภาพเนี่ย ให้เป็นโรงเรียนคุณภาพได้อย่างไร นั่นก็หมายความว่ายกระดับคุณภาพ ให้คุณครูผู้ปกครองนักเรียนที่ขับรถผ่าน เห็นแล้วอยากเอาลูกมาเรียนที่โรงเรียนนี้จังเลย หรือผมใช้ง่ายๆว่าทำโรงเรียนนานาชาติให้คนจนนะ อาจจะไม่ดีเลิศเท่ากับนานาชาติที่เขาให้กับคนรวยแต่นี้เราทำนานาชาติให้คนจน ให้คนจนได้มีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนที่ดีๆและมีคุณภาพ เราจะทำโรงเรียนนี้ให้มีคุณภาพได้อย่างไง อันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองครับแล้วเราจะทำโรงเรียน stand alone ที่อยู่บนดอยบนเกาะ แม้ว่าเขาจะเล็ก แต่เขาต้องอยู่บนความยากลำบาก ให้เขาได้เรียนอย่างมีคุณภาพได้อย่างไร อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านต้องคิดออกแบบวางแผน ต้องใช้คนใช้เงินใช้อะไรเท่าไหร่ก็ว่าไป แต่สิ่งที่สองอันเนี้ยผมเห็นการขับเคลื่อน ในระดับเขตพอเห็นเป็นรูปธรรมได้ แต่แผนที่สองก็คือว่าแผนการใช้ทรัพยากรร่วมกัน นะครับ ของโรงเรียนเครือข่าย เขตพื้นที่ส่วนใหญ่ยังไม่ได้ลงทำความเข้าใจ กับคุณครู กับผอ.โรงเรียน กับชุมชน ให้เกิดความเข้าใจว่าเราจะทำอะไรในจุดตรงนั้น จึงขอให้ท่านทำในโรงเรียนที่ท่าน นำร่องเขตละหนึ่งโรง ให้เห็นเป็นรูปธรรมก่อน นะครับให้เห็นเป็นรูปธรรมก่อน ซึ่งเท่าที่ออกไป พบไปเจอนั้น เราจะรอจนกว่างานก่อสร้างจะเสร็จแล้วค่อยดำเนินการเนี่ย ตอนนี้ไม่ต้องรอครับอยากให้ท่านเคลื่อนตัวได้เลยคือหนึ่งการสร้างความเข้าใจ กับ ครูผู้ปกครองนักเรียนนะครับ กับชุมชน ให้ตระหนักและเห็นความสำคัญ ของการทำโรงเรียนคุณภาพในครั้งนี้ อย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นไปประชุมอบต.นะครับ ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ปกครองท่านก็ต้องลงมือไปเรียนรู้เพื่อจะถอดบทเรียนจากการนำร่องคราวนี้ เมื่อทุกคนตระหนักและเห็นแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญอื่นใดคือโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนกับครู ต้องทำความเข้าใจ ตรงกันเช่นเดียวกัน จากนั้นค่อยมาทำแผนในการเคลื่อนตัว มาใช้ทรัพยากรร่วมกันจะมีวิธีการเคลื่อนยังไง สมมุติว่ามี8โรงเรียนจะเคลื่อน1โรงเรียนก่อนไหม2โรงเรียนก่อนไหมหรือจะเคลื่อนชั้นป .4 ป .5 มาก่อนไหมในแต่ละโรงหรือต้องทำยังไง ก็ต้องทำแผนตรงนี้อย่างจริงจังให้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับโรงเรียนคุณภาพที่เราอยากให้เกิด แล้วอยากให้ท่านลงมือทำและเรียนรู้จากปัญหานี้อย่างแท้จริงนะครับ เพื่อให้เกิดการ พัฒนาและเปลี่ยนแปลงเห็นเป็นรูปธรรมเพราะเราไม่มีวิธีการอื่น แผนที่3ที่อยากให้ทำก็คือว่านอกจากแผนการใช้ทรัพยากรร่วมกันแล้ว แผนสุดท้ายก็คือแผนการปรับปรุงพัฒนา โรงเรียนเครือข่ายให้เป็นแหล่งเรียนรู้ หรือเป็นศูนย์บ้านพักครูหรือใช้ประโยชน์อย่างอื่นก็ให้ท่านทำเป็นแผนที่3รองรับแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ แล้วก็อยากจะเรียนท่านว่าถ้าหากเราออกแบบอย่างนี้แหละการจัดสรรงบประมาณในปีต่อไปก็จะเป็นรูปธรรม แล้วก็มีความชัดเจนมากขึ้น เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราหนีไม่พ้นการบริหารงานบุคคลขณะนี้ที่เรา เผชิญอยู่ก็คือ โรงเรียนขนาดเล็กเราไม่สามารถได้ผอ.กลับคืนมาถ้าหากเกษียณ2คุณครูเกษียณไม่สามารถได้ครูกลับมา เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องออกแบบตรงนี้ไว้รองรับสถานการณ์ตรงนั้นนะครับจึงเป็นความจำเป็นและเป็นนโยบายสำคัญ ถือว่าสำคัญอันดับหนึ่งนะครับ ในของเขตพื้นที่ที่จะขับเคลื่อน งานนี้ให้เกิดเห็นเป็นรูปธรรมอย่างจริงจัง ทีนี้งานบริหารงานบุคคลที่ทางสพฐ.ได้ขอกคส.ไว้เพื่อรองรับการขับเคลื่อน โรงเรียนคุณภาพเราคิดอย่างนี้ครับว่าวันนี้เนี่ยการทำโรงเรียนคุณภาพหรือการ มาใช้ทรัพยากรร่วมกันเนี่ยยังไม่สามารถบรรลุได้ทั้งหมดเนี่ย เนื่องจากการบริหารงานบุคคลก็ไม่ได้ตอบโจทย์ support ในหลายๆประเด็น เพื่อให้การขับเคลื่อนในระดับเขตเนี่ยเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนยิ่งขึ้นเนี่ย เราก็ได้ออกรูปแบบบริหารงานบุคคลซึ่ง ได้นำเข้าที่ประชุมเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และกคส.ก็ได้พิจารณา อนุมัตินะครับ เรียกว่า ชื่อมันจะเป็น รูปแบบหรือวิธีการบริหารงานบุคคลนะครับเพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพขึ้นมาเป็นการเฉพาะ จะพูดอยู่ 3-4 เรื่องด้วยกันครับเรื่องที่1ครับ เราจะพูดเรื่องการกำหนด โรงเรียน ถ้าสมมุติว่าโรงเรียนกเนี่ยนะครับมาเรียน รวมกันในที่ใดที่หนึ่งที่โรงเรียนคุณภาพเนี่ย ถ้ามาเรียนรวมกัน5โรงเรียนเนี่ย ใน5โรงเรียนเนี่ยรวมกันเรียกว่ากลุ่มสถานศึกษา นะครับ ในกลุ่มสถานศึกษาเนี่ยก็สามารถเอาเด็กนักเรียนมาคำนวณอัตรากำลังรวมกันได้ที่ตรงนี้นะครับ แม้ว่าปัจจุบันพอมารวมแล้วเนี่ยเอาแล้วผอ.ไปอยู่ไหนเดี๋ยวจะมีวิธีการบริหารว่าผอ.มารวมกันแล้วนับยังไงพอมาเรียนรวมกันตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าโรงเรียนชื่อโรงเรียนเดิมหายไปนะครับ โรงเรียนเดิมก็เป็นโรงเรียนเดิมอยู่เหมือนเดิม นะครับ แต่การบริหารงานบุคคลควบคุมอัตรากำลังเนี่ย เรามาใช้เกณฑ์ว23ในการคำนวณเกณฑ์อัตรากำลังร่วมกันได้อันนี้คือหลักอันที่หนึ่ง ตัวที่สองครับแล้วพอมาแล้วเนี่ยโอเคอัตรากำลังที่เป็นผู้บริหารล่ะ โรงเรียน A โรงเรียน B โรงเรียน C พอมาอยู่ร่วมกันมาเรียนร่วมกันก็อยู่โรงเรียน A โรงเรียน B โรงเรียน C อยู่อย่างเงี้ยนะครับมีตำแหน่งก็อยู่รวมกันไปโรงเรียนใครโรงเรียนมันเหมือนเดิมไม่ได้กระทบต่ออะไร แต่จะมีสิ่งที่ตามมาก็คือว่า ถ้ามาอยู่รวมกันตรงนี้แล้วเนี่ยใช้ทรัพยากรร่วมกันแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องอยู่ครบ12เดือนถ้ามีตำแหน่งว่างอยู่ที่อื่นเนี่ยมาอยู่6เดือน มาอยู่3เดือนก็สามารถขอไปอยู่โรงเรียนอื่นได้นะครับอันนี้คือเงื่อนไข กรณีที่1เงื่อนไขกรณีที่2เลยถ้าพอนี้ตำแหน่งว่างล่ะ ถ้าอยู่กลุ่มโรงเรียนเดียวกัน ก็สามารถเอาตำแหน่งว่างเนี่ยที่ลุกออกไปเนี่ยปรับปรุงเป็นตำแหน่งรอง เป็นตำแหน่งคุณครูนะครับได้ในโรงเรียนเดียวกันนี้นะครับอันนี้คือกรณี ที่มาใช้ทรัพยากรร่วมกันนะครับ กรณีครูผู้บริหารเนี่ยนะครับ ก็กำหนดเอาไว้ว่ากรณีผู้บริหารอัตรากำลังตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เมื่อนักเรียนมารวมกันเนี่ยถ้าโรงเรียนกโรงเรียนขโรงเรียนคมารวมกันเนี่ย ให้นำนักเรียนของโรงเรียนมารวมกันเป็นขนาดของโรงเรียนที่จะย้ายไปอยู่โรงเรียนอื่นได้เช่น โรงหนึ่งมีอยู่500เป็นโรงเรียนหลัก แต่มีโรงเรียนอื่นโรงละ100 2โรงมารวมกัน ก็ให้นับเป็น700นะครับในโรงเรียนนี้ทุกคน ทุกโรงเรียนได้นับรวมกันที่นี่เพื่อไปสู่ขนาดใหม่นะครับ อันนี้คือแนวทางในการบริหารอัตรากำลังของผู้บริหาร ส่วนคุณครู นะครับคุณครู ถ้าอยู่โรงเรียนนี้มารวมกันเป็นกลุ่มโรงเรียนหรือเรียกว่า มาเป็นกลุ่มโรงสถานศึกษาแล้วเนี่ยนะครับ อัตรากำลังในวันที่มาเนี่ยมาเท่าไหร่มาอยู่รวมกันเท่าไหร่เนี่ย จะเกินเท่าไหร่ก็ให้อยู่โรงเรียนนี้ทั้งหมด แต่เดิมทีถ้าหากเรามาใช้เรียนรวมเนี่ย เราต้องถูกเกลี่ยไปอยู่โรงเรียนอื่นนะครับ อันนี้มาอยู่ที่ไหนมีเท่าไหร่ก็มาอยู่โรงเรียนเดิมร่วมกันที่นี่นะครับ เว้นแต่เจ้าตัวจะเราต้องการขอย้ายไปอยู่โรงเรียนอื่น หรือโอนตำแหน่งไปอยู่โรงเรียนอื่นก็สามารถดำเนินการโอนไปได้ อันนี้ก็ไม่ต้องรอเกณฑ์ว่าต้อง4 ปีนะครับ อันนี้ก็ให้ดำเนินการไปได้นะครับกรณี มาเรียนรวมกันที่ใดที่หนึ่ง อันนี้เรื่องคุณครู และประเด็นสุดท้ายครับเรื่องของเงินเดือน ครูนะครับ ที่จะเลื่อนขั้นเงินเดือน ก็ให้เอาเงินของโรงเรียนทุกโรงเรียนมารวมกันเป็นหนึ่งสถานศึกษา นะครับ ในการที่จะพิจารณาเลื่อน เงินเดือน ซึ่งตรงนี้นะครับก็ซึ่ง ขณะนี้กคศได้อนุมัติแล้ว เหลือแต่ให้มา ปรับในรายละเอียดถ้อยคำ นะครับ แล้วก็จะนำไปใช้ในการบริหารงานบุคคลในโรงเรียน ที่เป็นโรงเรียนคุณภาพกับโรงเรียนเครือข่ายที่เข้ามาร่วมใช้ทรัพยากรร่วมกัน ในโอกาสต่อไป ซึ่งผมคิดว่าสิ่งนี้ก็เป็นเรื่องใหม่ที่ทางเขตพื้นที่ จะต้อง ออกแบบและทำความเข้าใจในการดำเนินงาน ซึ่ง เมื่อลงรายละเอียดแล้วเนี่ยสปท.จะมีคู่มือและแนวทางในการดำเนินงานบริหารบุคคลเพื่อรองรับ โรงเรียนคุณภาพในโอกาสต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องงานบุคคลนะครับ ซึ่ง ก็คงต้องรบกวนท่านเทิดชาติกับทีมสพร อาจจะต้องเอามติของกคศออกมาคลี่ แล้วก็กำหนดทีละประเด็นเงื่อนไขว่า ตรงไหนอย่างไร เพราะว่าที่ประชุมนั้นได้ให้เงื่อนไขว่า ไม่ใช่มาแล้วคุณภาพแย่ลงกว่าเดิมอะไรเงี้ย มาแล้วคุณภาพต้องดีกว่าเดิมยังไง จะมีการประเมินตัวชี้วัดอะไรยังไง นะครับ อันนี้ก็ เวลานำใช้ก็คงจะต้องออกแบบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่หลักการเนี่ยเป็นเช่นนี้ครับ อันนี้เรื่องงาน บุคคลในโรงเรียนคุณภาพ ทีนี้ประเด็นต่อมาเรื่องโรงเรียนคุณภาพ ผมพูดเรื่องบ้านพักครู ในจุดที่ ต้องการให้ทุกเขตพื้นที่ได้ดูแลสวัสดิการของครู เรื่องแรกคือเราห่วงเรื่อง บ้านพักครู ซึ่งบ้านพักครูนี่ก็มีแบ่งเป็นสองส่วน วันนี้คุณครูที่เดือดร้อนไม่ได้อยู่ ชนบทเสมอไปนะครับ วันนี้เดือดร้อนอยู่ในกรุงเทพ ก็มีจำนวนมาก เพราะมีคุณครูจากต่างจังหวัด มาสอบบรรจุได้ที่กรุงเทพเนี่ยค่อนข้างเยอะ เราก็กำลัง มองไปที่โรงเรียนเคยใหญ่ ปัจจุบันเล็กและอาคารไม่ได้ใช้ นะครับ อยู่จำนวนมาก เราก็จะมุ่งไปที่รีโนเวท นะครับ ให้อยู่ประมาณ4มุมเมือง ให้เป็นที่พักของคุณครู อันนี้ก็อยู่ในแผนที่กำลังจะสำรวจนะครับ ให้พอเขต1เขต2กับกรุงเทพได้ดำเนินการสำรวจอยู่ ส่วนต่างจังหวัดครับ เรามุ่งไปอยากให้ไปแต่ละพื้นที่นะครับ ให้ไปดูว่าสถานที่ในการที่จะปักหมุดในการทำเป็นศูนย์บ้านพักครู ในแต่ละอำเภอ คือเราอยากให้ฐานอำเภอเป็นหลักนะครับ เว้นแต่ 1 ศูนย์ 1 อำเภอนะครับอยู่รวมกัน ถ้าหากอำเภอใดมีขนาดใหญ่หรือมีความจำเป็น ก็ให้ทำแผนประกอบมาถ้ามีความจำเป็นแต่หลักๆเนี่ยเราจะลงให้อำเภอละ1ก่อนนะครับ เพราะว่าต้องการให้คุณครูนั้นได้อยู่รวมกันและก็จะมีความปลอดภัย แล้วก็ ตอนเช้าก็เดินทางไปปฏิบัติการสอนในโรงเรียนที่ ดำเนินการสอนนะครับอันนี้เรื่องบ้านพักครูก็อยากให้ทุกเขตได้ทำแผนปักหมุดเช่นเดียวกันกับโรงเรียนคุณภาพนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องเดียวกันโดยอยากให้มุ่งใช้โรงเรียนเครือข่ายที่เราจะใช้ประโยชน์ร่วมกันตรงนั้นเป็นหลักครับ